สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอยากทำนาพาไปลอง วันนี้นะครับ ได้เวลาเก็บเกี่ยวนะครับครบอายุการเก็บเกี่ยวของข้าวซีพีไรซ์ตองแปดนะครับ จำนวนสองไร่ครึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าทีมงานนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะได้ข้าว กี่ตันนะครับต่อไร่นะครับ วันนี้เห็น ทางโรงสีแจ้งมาว่าได้ ราคาข้าวอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับ ต่อกิโลกรัมสำหรับข้าวเหนียวนะครับ วันนี้เรามารอลุ้นดูนะครับว่าหลังจากท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ฝนเริ่มหายไปบ้างแล้วนะครับ ก็มาถึงคิวที่เราจะเก็บเกี่ยวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในแปลงนาก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำขังอยู่นะฮะเพราะว่า เมื่อคืนฝนก็ตกอยู่นะครับนะช่วงนี้ฝนยังไม่หยุดครับ ก็ โอกาสดีก็เลยมาเกี่ยวซะก่อนนะครับ ก่อนที่พายุจะเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่า รีบเกี่ยวกันดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะ ฝนจะตกมามากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้สองไร่ครึ่งจะได้สักกี่อุ้มนะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยวขนาดใหญ่นะครับ เราใช้รถเกี่ยวขนาดใหญ่ในการเกี่ยวนะครับเพราะว่า นาค่อนข้างจะหล่มแล้วก็มีน้ำขังนะครับเราใช้รถเล็กเดี๋ยวมันจะ ติดลมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ลุ้นนะครับว่าวันนี้เราจะได้ข้าวกี่ตันนะครับ ราคาก็ดีอยู่นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าได้ประมาณสอง สองตันครึ่งนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ตามที่ตั้งเป้าไว้นะครับ ถ้าได้สองไร่สองตันครึ่งนะครับ ก็ยังถือว่าไม่หล่มมากนะครับ ก็ รอยดูจากรอยของ ล้อรถนะครับ ก็ไม่ได้จมไปมากนะครับ พอดีว่าผมทำเปียกสลับแห้งไว้ค่อนข้างบ่อยครับ ก็ มีผลนะครับ ช่วยทำให้น้ำไม่ค่อยหล่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำขังตลอดนี่โอ้โหถ้าเป็นรถใหญ่นี่ร่องจะลึกมากเลยนะครับ รถก็จะติดลมนะฮะ ช่วงนี้เรานาปีนี่ฝนตกบ่อย ผมทำเปียกสลับแห้งบ่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาน้ำขังนะครับ ก็ทำให้ <coughs> นาไม่ค่อยหล่มนะครับ ปีนี้ต้นข้าวสวยนะครับไม่ล้มเลยนะฮะ ถึงฝนจะตกนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับต้นข้าวก็แข็งแรงนะครับทำเปียกสลับแห้งนะครับ ต้นข้าวไม่ล้มนะครับ ปีนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ
หลังแล้วนี่นะ ถามว่าหนังแน่เลยเนี่ย
ตอนนี้เกี่ยวได้ประมาณสองไร่นะครับ ข้าวรถเกี่ยวได้เต็มอุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ปีนี้ได้ข้าวเยอะมากครับ อันนี้ได้เข้าไปสองไร่อยู่นะครับเดี๋ยวจะ เอาปล่อยลงที่รถลากแล้วนะครับ อันนี้พามาชมนะครับราคาข้าวเปลือกที่เขาเขารับซื้อกันตอนนี้นะครับ ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับราคาสวยๆอยู่เลยนะครับ เกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องอยากทำนาพาไปลองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เกี่ยวข้าวห้าไร่ต่อนะครับ